สวัสดี ute, ค่ะผ so ู้เรานิสิตสาขาวิชาภูมิสารสนเทศศาสตร์คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับวินีอะไรเยอนักภูมิศาสตร์หรือนักภูมิสารสนเทศจะเปรียบตัวเองเสมือนว่าเป็นเป็นเทศนะคะก็คือจะวิ่งก็ได้จะบินก็ได้หรือจะว่ายน้ําก็ได้ค่ะดังนั้นนัก ชอบและเลือกที่จะเรียนภูมิาาสาราตุนเทศศาสตร์มันจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะสำหรับน้องๆที่จะเลือกโคต้าและแอดมิชชั่นในปีนี้ค่ะ